จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อร่างกายอักเสบเรื้อรัง การอักเสบเรื้อรังส่งผลกับการเจ็บป่วยหลายอย่าง ฟังคลิปนี้ให้จบและแชร์ต่อให้คนที่คุณรักนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากคลิฟแลนด์คลินิกบอกถึง สิบสอง อาการเตือนที่พบบ่อย ลองเช็คดูนะคะว่าคุณมีอาการเหล่านี้หรือเปล่า ปวดท้อง เจ็บหน้าอก เหนื่อยง่าย มีไข้ต่ำ ปวดข้อ มีแผลในปาก ผื่น ข้อตึงตอนเช้า ท้องอืด ท้องเสีย ท้องผูก และกรดไหลย้อน ร่างกายกำลังบอกอะไรเราคะ ถ้ามีหลายข้อพร้อมกัน เป็นสัญญาณว่าร่างกายอยู่ในโหมดอักเสบเรื้อรัง ภูมิคุ้มกัน ระบบย่อยฮอร์โมน เริ่มทำงานหนักจนเกินไป จนฟื้นตัวไม่ทัน และถ้าปล่อยไว้จะเกิดอะไรขึ้น จะเหนื่อยง่ายขึ้น ฟื้นตัวช้าลง ระบบย่อยรวนง่ายขึ้น และจะส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาว และสาเหตุมาจากอะไร อาหารที่ก่อให้เกิดการอักเสบ การไม่ค่อยขยับตัว การนอนน้อย ความเครียด การสัมผัสกับสารพิษ สูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ เราจะป้องกันยังไงดี แนะนำการทานอาหารที่ช่วยลดการอักเสบ ซึ่งส่งผลดีกับเบาหวาน ปวดข้อ รวมไปถึงโรคหัวใจ แนะนำอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง เช่นผลไม้ ผัก ปลา น้ำมันมะกอก ถั่ว และพยายามหลีกเลี่ยงน้ำตาลของทอด แป้งขัดสี การกินแบบนี้ไม่ได้ช่วยแค่ลดการอักเสบนะคะ ยังช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน ส่งผลดีกับสุขภาพในระยะยาวด้วย นอกเหนือจากการดูแลเรื่องอาหาร แนะนำการออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ และการจัดการความเครียดค่ะ และห่างไกลจากสารพิษสารเสพติด ถ้าสนใจคำแนะนำป้องกันการอักเสบพิมพ์สนใจและทักมาคุยกันได้นะคะ